ก็ถึงเรื่องราวของเอ่อสิ่งที่ใกล้จะถึงแล้ว
ค่ะ
วันแม่แห่งชาตินะฮะ สิบสอง สิงหาคมก็ทุกปี
อืม
ก็มักจะมีเรื่องราวของสิ่งดีๆเกิดขึ้นโดยเฉพาะการติดดอกอะไรนะ
ใช่ค่ะซึ่ง ดอกมะลิ
ดอกมะลิ
ดอกมะลิซึ่งเป็นตัวแทนของวันแม่เป็นความรักที่บริสุทธิ์ของแม่นั่นเอง
ครับ
แล้วก็ ทรีทูวัน เขาก็ได้เป็นพรีเซนเตอร์ดอกมะลิด้วยวันนี้เมื่อช่วงเช้าเองนะคะเห็นทีมงานเราก็ตามเข้าทำเนียบไปเหมือนกันนะคะ
ครับ ครับ นี่ไง ไปติดดอกมะลินะฮะให้กับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์นะครับนายนิวัฒน์ธำรงบุญทรงไพศาลนะครับที่ทำเนียบด้วย
ใช่ทีเจแบบว่าได้อารมณ์มากอะพี่เสิร์ชนี่ไงทีเจอะเดี๋ยวดูลุคทีเจดิอ่าน้องป๊อบปี้นะคะ
ทำไมอ่ะ เออเออ อ๋อ
นี่เห็นทีเจไหมเห็นทีเจไหม
เออหล่อว่ะ ทีเจขุนอินป่ะน่ะ
เออก็ท่านก็บริจาคเงินให้ด้วยเพราะจริงๆเนี่ยพวกดอกมะลิเหล่านี้ที่เราเห็นอ่ะฟังก่อน
สวัสดีค่ะ ทรีทูวัน
วันนะครับ
ค่ะสำหรับวันนี้แล้วก็มาตื่นกันมาตั้งแต่เช้าเลยค่ะ ก็มาขายดอกมะลิวันแม่นะคะ อย่างที่เราเป็นพรีเซนเตอร์ใช่ไหมแล้วก็เอาดอกมะลิมา โปรโมทวันนี้นะคะ กับเอ่อท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์นะคะ ก็เมื่อกี้ก็ติดเข็มกลัดให้ท่านแล้วก็เอ่อเป็นไง <laughs> เป็นครั้งแรกที่เรามายืนเรียบร้อยกันขนาดนี้นะคะ พูดถึงวันแม่นี่นะคะ จะถึงแล้ว สิบสอง สิงหาคมนี้นะคะ ก็อยากจะให้ลูกๆทุกคนละกันค่ะ เป็นตัวแทนของลูกๆทุกคน อยากจะเชิญชวนทุกๆคนนะคะ ให้มาทำอะไรสักอย่างหนึ่งเป็นวันพิเศษสำหรับคุณแม่นะคะ ก็อย่างน้อยเนี่ยถ้าไม่มีของขวัญพิเศษอะไรก็อย่างน้อยเข้าไปกอดแล้วก็บอกรักคุณแม่ให้เขารู้ว่าเรารักเขามากแค่ไหนค่ะของกวินล่ะ
ครับผมก็ก็ทั่วไปอะครับผมก็กอดแม่แล้วก็ให้ดอกไม้แม่ แต่ว่าจริงๆแล้วเราควรที่จะรักแม่ทุกวันนะครับผมไม่ใช่แค่วันแม่
ก็เชิญชวนทุกๆคนนะคะ ถ้าใครยังไม่รู้ว่าจะทำอะไรให้คุณแม่ดีนะคะ ก็ใกล้ๆตัวเลยนะคะ อย่างที่พวกเราเป็นพรีเซนเตอร์เนี่ยก็นี่เลยดอกมะลินะคะ มี เอ่อสินค้าเยอะแยะมากมายที่ทำจากดอกมะลินะคะ ไม่ว่าจะเป็นพัดเป็นการ์ด แล้วก็ที่สำคัญมีพระพุทธชินราชด้วยนะคะ ที่ปลุกเสกจากวัดสะเกษนะคะ ก็ใครที่สนใจเนี่ยก็สามารถติดต่อแล้วก็ อุดหนุนกันได้นะคะ ทุกคน
เย้ ทีเจทีเจเขากำลังอินกับป๊อปปี้
ไม่ใช่ร่างทรงเขาทับพอดี
<laughs> เอ้ยแต่ว่าแนนว่าสามคนนี้เป็นตัวแทนของเด็กรุ่นใหม่นะคือต่อให้คุณจะรู้สึกว่าคุณติดเพื่อนคุณตามเทรนด์หรืออะไรก็ตามแต่แต่ว่าสิ่งหนึ่งที่คุณไม่ควรลืมก็คือเรื่องของความเป็นไทย
ครับ ใช
แล้วก็เรื่องของคนที่รักคุณมากที่สุดก็คือวันแม่
่ จริง
ซื้อได้นะพี่เสริญมีทั้งราคา สิบ บาท ยี่สิบ บาท ห้าสิบ บาท จะไปสั่งจองหรือว่าสั่งซื้อกันก่อนได้ค่ะ
จริง
ที่สำนักกองทุนร่วมใจสงเคราะห์ชุมชนสภาสังคมสงเคราะห์แห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์ตึกมหิดลนั่นเอง
จริง ถูกต้อง
จ้า
ครับผม